สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่ความรักทั้ง สิบสอง ราศีนะ ก็จะมีทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ แล้วก็เป็นการพูดคุยความรักในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะอ่าอลิสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทย ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกเนี่ยลองปรับฟังปรับใช้กันดูค่ะ แล้วก็ดูว่าคุณคุณตรงกับราศีไหนในช่องของอลิสก็หยิบเป็นราศีนั้นก็ได้นะ อ่าเดี๋ยววันนี้จะเริ่มกันวันนี้ใช้ตัวของ The Book of Shadow Volume ทู นะคะ แล้วก็หยิบไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว ขอเริ่มต้นที่สถานะโสดหรือมีคนแอบชอบ แอบปลื้มอย่างนี้มากกว่า แต่ยังไม่ได้เป็นตัวละครหลักๆนะ ใครมีตัวละครแนะนำฟังให้จบเลยนะคะ เริ่มที่ mindset ก่อน เกิดอะไรขึ้นที่ชาวกรกฎยังโสดอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีใครไม่ได้ แล้วดูซิว่าเดือนตุลาคมนี้ยังจะโสดต่อไปด้วยไหมเนาะ ดูความรัก mindset จริงๆแล้ว มันก็แปลกดีเหมือนกันเนาะที่กรกฎโสด เพราะจริงๆเรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีมุมมองความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง take care ก็เป็นคนหนึ่งเลยนะ ถ้าเอาจริงๆ ถ้าได้นั่งคุยกับกรกฎเนี่ย กรกฎค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากจะดูแล มีแต่คนอยากจะจะเอ่อคบด้วย หรืออยากจะผูกสัมพันธ์ด้วย แต่ว่าชาวกรกฎเองก็อาจจะด้วยที่เอ่อมี มีเขาเรียกอะไร สเปคเหรอ เออ สเปคที่ชัดเกิน หรือแบบสเปคที่ตายตัวเกินไป บางทีแล้วมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่คุณยังโสด เพราะว่าคุณยังไม่ได้เจอใครที่รู้สึกมันทัชจริงๆอะ หรือว่าถ้าเจอแล้วมันก็ผิดที่ผิดทางอยู่ อาจจะไปเจอคนที่ถูกใจจริงๆ แต่เขาก็ดันมีคนรักแล้วอะไรเงี้ย มีแฟนแล้ว หรือบางคนก็อาจจะไกลตัวเกินไปเนาะ เป็นไอดอล เป็นดารา เป็นศิลปิน มีความแบบไหล ไหลไปตามสายน้ำมาก เพราะว่าเป็นธาตุน้ำนะ จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ากรกฎไม่ได้มี mindset ความรักไม่ดี แล้วก็การที่โสดเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ดีด้วย แต่เพียงแค่ว่าคุณมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ แล้วก็พยายามที่จะ อยากจะเจอในสิ่งที่ตัวเองอยากเจอจริงๆอะที่มัน มัน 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 มันขึ้นมาแบบนี้เนาะ โอ้ ดังนั้นตุลาถ้าจะโสดอยู่ก็ ก็เพราะว่ารักใครคนหนึ่งอยู่จริงๆรักแต่ว่าไม่ได้อยากครอบครองหรือว่าอาจจะได้รักที่แบบบริสุทธิ์จริงๆก็ได้เหมือนกันนะ ถ้ายังจะโสดนะ หรือแอบชอบแล้วก็เก็บอยู่งั้นนะ เก็บเงียบไม่ได้รู้สึกอยากจะ action อะไร ก็ทำให้กรกฎโสดอยู่ได้เหมือนกัน พอ action ไปก็ผิดประเด็นไปอีกอะไรอย่างนี้เหมือนแบบปรับตัวไม่ค่อยทันนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูเรื่องของเสน่ห์เนาะ เสน่ห์ดึงดูดในเดือนตุลาคมเนี่ย ชาวกรกฎเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์กับคนที่เด็กกว่าเนาะ หรือว่าคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าถ้าต่อให้แบบโตกว่าคุณ แต่ก็ยังมีความโมเมนต์เด็กหรือหน้าเด็ก เรารู้สึกว่า คุณคุมได้อะคุณมีเสน่ห์กับคนที่คุณเข้าไปควบคุมเขาได้ไปจัดแจงเขาไปแบบว่าสอนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเสน่ห์ของชาวกรกฎด้วยยิ่งแบบว่าชาวกรกฎได้สอนได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือได้นั่งคุยได้มีโมเมนต์ร่วมกันแล้วบอกเลยว่าค่อนข้างมีเสน่ห์แต่ว่าถ้ากรกฎแบบว่าเก็บตัวเงียบไม่ได้แบบว่าปล่อยปล่อยใจไปคุยกับคนอื่นมากมายก็ก็อยู่กับโลกของตัวเองก็เป็น introvert อย่างหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรามองว่าเสน่ห์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่ากรกฎมีตั้งกี่พันกี่ล้านคนล่ะเนาะมาดูคลิปนี้เนี่ยนั่งกันแบบฟังมันแบบบอกแล้วมันตรงกับคุณที่สุดก็ตรงแต่ถ้ามันจะไม่ตรงก็ได้แต่ว่าเสน่ห์หลักๆแล้วเราคิดว่า ต้องเข้าไปเจอกันมีโมเมนต์กันถึงจะมีเสน่ห์แต่ว่าถ้าแบบกรกฎอยู่บ้านเฉยๆเก็บตัวเก็บเงียบเนี่ยเสน่ห์ไม่ขึ้นมาอยู่แล้วนะคะถ้าถามว่าเดือนนี้ร่างล่ะแล้วเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เจอความรักเจอใครแล้วก็สำเร็จกับความรักที่ตัวเองหมายปองไหมอะไรเงี้ยจริงๆมีโอกาสสำเร็จนะกับคนที่มีใครหมายปองอยู่หรือว่า แอล แอล เอิน เอิน กันอยู่เนี่ยสามารถเลื่อนขั้น special มากขึ้นได้นะกรกฎสามารถสารภาพรักกับเขาได้สามารถบอกความรู้สึกความในใจตัวเองได้เหมือนกันเพราะมันเหมือน ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วแต่ถ้าถามว่าคนที่ยังไม่เคยเจอเราจะได้เจอใครสักคนที่เข้ามาไหมมีค่ะมีคนต้องการคุณอยู่จะมีคนเข้ามาหาคุณจะมีคนเข้ามาแบบ จีบคุณเลยแหละแต่คุณจะชอบหรือไม่เอาอันนี้มันแล้วแต่คุณแล้วเพราะว่าเรารู้สึกมีคนเข้ามาแต่คุณก็อาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้สนใจเพราะว่า mindset คุณคุณมองใครแล้วคุณจะมองเลยคุณต้องการคนนั้นแล้วคุณก็จะเอาให้ได้อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบคนใดคนหนึ่งมันเป็นเลยทำให้คุณยังโสดไงว่าต่อให้เราไม่ได้เปิดเราไม่ได้มีใครอ่ะแต่ถ้าเรามีคนนึงที่เราหมายปองอ่ะเราก็จะมองเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมีใครเข้ามาก็ปัดทิ้งปัดทิ้งหมดเนาะก็ให้ปรับเรื่องนี้ละกันก็ลองเปิดใจดูบ้างค่ะถ้ายังอยากมีความรักเนาะแล้วก็ ตรงนี้นะคะสุดท้ายให้กับคนโสดชาวกรกฎทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วเดือนตุลาคมอ่ะมันเป็นเดือนแห่งการเลือกเหมือนกันเนาะว่าคุณจะเลือกที่จะมีความรักมีความสัมพันธ์เป็นเลือกจะต่อยอดความสัมพันธ์ครั้งเก่าเก่า <laughs> ก็ดกลิ้นทำไมนะคะครั้งเก่าหรือว่ามีคนเก่าๆเข้ามาคุยหรือเป็นแฟนเก่ากลับมาเรามองว่าคุณก็เลือกได้เหมือนกันมันมีโอกาสอยู่แล้วแต่ จะ เอาไหมลองไหมอย่างเงี้ยมัน เราตัดสินให้กับกรกฎไม่ได้เลยเหมือนไพ่เขาโยนให้คุณแล้วนะเดือนนี้อ่ะไม่ใช่งานหลักของอลิสแล้วแต่เป็นงานหลักของคุณให้คุณได้ไปตัดสินใจเลือกเอาเองว่าจะไปต่อไหมหรือว่าจะอยู่กับตัวเองหรือว่าจะมีความรักอ่ะเป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกๆคน ทุกๆคนเลยจริงๆนะคะหวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยแต่เป็นมันเป็นการอ่านไพ่แค่เดือนเดียวเดือนหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะแล้วก็ใครที่แบบโอ้ยังไม่แบบจุใจเข้าไปเลือก pick a card ในช่องได้ pick a card เยอะมากหัวข้อดีๆเยอะมากนะดังนั้นไปเล่นได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อสำหรับคนที่มีสถานะมีคู่นะหรือว่ามีตัวละครเดทอยู่คุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยมาดูกันหน่อยซิว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราบอกเลยว่ากรกฎเองเนี่ยค่อนข้างอยู่กับคนรักด้วยแบบว่าความหวังเนาะหรือมี passion กับคนรักเยอะอยู่ในช่วงในช่วงที่ผ่านมาอาจจะ สองสาม เดือนที่ผ่านมาหรือตอนนี้อยู่ก็ได้คุณก็คาดหวังในการไปต่อและความมั่นคงค่ะเช่น คบกันมานานแล้วมองในเรื่องของการแต่งงานโควิดหมดแล้วเราจะแต่งงานกันไหมอย่างเงี้ยหรือว่าตอนนี้เหมาะกับการที่เราจะมีน้องมีลูกไหมถ้าใครแต่งงานแล้วหรือว่าใครที่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ยเออเธอจะรักฉันจริงไหมเธอจะพาฉันไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าเธอจะแบบมองอนาคตกับฉันยังไงอะไรเงี้ยกรกฎก็จะมีความคาดหวังเนาะถ้ากรกฎไม่คาดหวังฉันก็บอกเลยว่ากรกฎก็โดนคนรักคาดหวังแทนนะคะเป็นคู่ที่แบบว่าถูกคาดหวังคล้ายๆมิถุนเหมือนกันนะอาจจะด้วยที่เดือนมันใกล้กันด้วยนะคะแต่สถานการณ์แบบนี้เรามองว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นเรื่องราวดีๆนะในเรื่องของการมองแบบการไปต่อข้างหน้าจริงๆคือถ้า passion ไม่ตรงกันเป้าหมายไม่ตรงกันมันจะได้รู้ไงว่าควรจะเร่งความเร็วไปแบบแค่ไหนอีกคนนึงแตะเบรกอยู่หรือเปล่าส่วนอีกคนนึงก็เหยียบคันเร่งไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันแต่ว่าเรื่องที่จะโดดเด่นและเกิดขึ้นในเดือนตุลาเราบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงกับชาวกรกฎเหมือนกันใครที่คุยกันมาสักระยะแล้วแล้วยังไม่ได้ commitment กันมีโอกาส commitment เปลี่ยนสถานะกันได้หรือจบกับความสัมพันธ์นั้นไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับกรกฎเดือนตุลาเป็นเดือนของการเคลียร์ของค่ะเคลียร์ของเดิมเคลียร์ของเก่าเคลียร์สิ่งไม่ดีเคลียร์อะไรที่มันรู้สึกว่าควรจะต้องตัดเนี่ยสมมติแต่งงานกันมาแล้วทะเลาะกันเรื่องเดิมๆมาซ้ำๆอ่ะเรื่องแบบนั้นมันควรจะต้องจบแล้วหรือเปล่ามันควรจะต้องเคลียร์กันแล้วหรือเปล่าถ้าเคลียร์กันได้ก็จบ เพราะว่าสิ่งที่ลิเห็นคือการเปิดใหม่เปิดเรื่องใหม่หรือเปิดในเรื่องของเอ่อความคาดหวังใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะจะแบบไปต่อหรือพอแค่นี้เดือนนี้ก็อาจจะตัดสินกับชาวกรกฎเยอะอยู่เหมือนกันนะคะกรกฎเป็นธาตุน้ำเนาะจริงๆแล้วคนที่ เอ่อที่จะมีปัญหากับชาว กรกฎจะเป็นชาวธาตุเอ่อธาตุดินกับธาตุน้ำเหมือนกันนะคะธาตุน้ำเหมือนกันก็เป็นกรกฎเหมือนกันนั่นแหละเป็นมีนเป็นพิจิกนะคะหรือเป็นธาตุดินก็จะเป็นเอ่อมังกรพฤษภกันนะคะหกราศีนี้ถ้ากรกฎกำลังคบอยู่นะคะก็ถ้ามันเกิดเป็นปัญหาอะไรก็จัดระเบียบดีๆนิดนึงแล้วกันแล้วก็ใจเย็นๆเราเรามองว่ากรกฎไม่ควรโกรธใครอ่ะแล้วก็ถ้ากรกฎโกรธมามัน อารมณ์แบบเหมือนคือสู้สุดฤทธิ์เหมือนกันสู้สุดเดชเหมือนกันแล้วก็ เอาแต่ใจจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบ feel เอาแต่ใจไปเลยอ่ะแบบงอแงงองแงงเลยมันก็เลยเป็นปัญหาได้ว่าแบบเออจัดการระเบียบความรักของตัวเองเรื่องของตารางชีวิตนะบางทีกรกฎนะแบบละเลยแฟนแค่ว่า เหมือนทำงานของตัวเองไม่เสร็จสักทีแล้วก็แบบปล่อยไปปล่อยมาปล่อยจนคนรักรอไปรอมาจนเนี่ยได้เหมือนกันคือคุณอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยรักกันก็ต้องรอกันได้สิแต่ว่าเฮ้ยไอคนรอมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอแบบแค่ไหนนานแบบไหนก็อาจจะทำให้เขาแบบเกิดเป็น สภาวะของแบบ ไม่พอใจอะไรเงี้ยแล้วก็มาทะเลาะกันได้นะคะสุดท้ายก็เลยมองว่า ถ้าไพ่จะแนะนำในเดือนตุลาคมนี้กับกับความสัมพันธ์อย่างที่ลิศบอกไปว่าสำหรับคนที่เพิ่งคุยอาจจะ commitment กันก็ได้หรืออาจจะจบกับความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้เลิกคุยกันไปเลยก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมาจากหัวใจจริงๆนะอลิสอยากให้คุณอ่ะใช้หัวใจเป็นตัวมองใช้เป็นเรื่องของ feeling ความรู้สึกจริงๆไม่ใช่ตรรกะเหตุผลที่เอามา support ว่าคนนั้นพูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนั้นฉันฟังคนอื่นมากเกินไปจนทำให้คุณอาจจะไปเผลอจัดตัดสินน่ะตัดสินคนรักตัวเองได้อันนี้อาจจะอันตรายไปหน่อยอันนี้ฝากไว้เลยฝากไว้เยอะๆนะคะอย่าว่าอย่าฟังคนอื่นจนเยอะเกินไปแล้วก็ให้เชื่อหัวใจแล้วทำตามหัวใจตัวเองดีกว่าบางครั้งเราก็รู้อยู่ว่าเราเป็นทุกข์เนาะแต่มันความรักเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นทุกข์สุขแบบ เป็นความทุกข์ในความสุขเป็นความสุขในความทุกข์เออเราเรารู้สึกว่าความรักมันเป็นแบบนั้นดังนั้นคุณต้องแยกให้ได้ว่าตอนนี้สุขนำหรือทุกข์นำถ้าความทุกข์มันนำกลับมาที่หัวใจตัวเองก่อนว่า เฟดก่อนหรือเปล่าอาจจะยังไม่ต้องตัดยังไม่ต้องเลิกแต่เฟดออกมาดูแลหัวใจตัวเองให้แข็งแรงกว่านี้แล้วเข้าไปคุยกับคนรักแบบตรงไปตรงมาดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกรกฎอ่ะเป็นเรื่องที่แบบว่า กรกฎต้องเคลียร์ตัวเองแล้วก็เคลียร์ตารางชีวิตตัวเองให้ให้ดีเราเราขอยิงมาที่กรกฎแล้วก็ไม่ว่าแฟนคุณจะเป็นราศีไหนหรือว่าอะไร ค่อยๆคุยค่อยๆนี่เพราะว่าจริงๆคุณก็จะเจอแฟนงองแงงอยู่แล้วนะคะ <laughs> อยู่แล้วเลยหนีไม่พ้นกรกฎชอบเจอคนงองแงงใส่อยู่แล้วนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนมีคู่นะมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับเดือนหน้าหรือไปเล่นพิยการในช่องของอลิสได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย